อ่าครับ อันนี้ก็เป็นผลงานนะครับจากเยาวชนนะครับ ที่ผู้ปกครองไว้วางใจให้มาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะครับลำดับต่อไปครับขอเชิญนะครับ ขอเป็นจากอาวุโสก่อนละกันครับ